สุดที่รักของ Retrospect ครับ พบกันเลยครับ
น้องซุปเคยมาพิสูจน์ความเป็นเซียนแล้วครั้งหนึ่งครับ กลับมาคราวนี้เตรียมมาอย่างดี ขอเป็นเซียนกับเขาบ้าง จะเจ๋งแค่ไหน เชิญชมครับ
เพียงเวลาแค่ไม่นาน ทำให้เราได้คุ้นเคย และทุกที่ร่วงเลยมันทำให้เรายิ่งผูกพันแต่เวลาคือสิ่งเลวร้ายอีกเช่นกัน เวลาอันแสนสั้นมันทำให้เราต้องจากกัน เส้นทางปลายขอบฟ้าชะตาที่กำหนดไม่อาจจะพบกันแต่ตัวฉันไม่เคยจะลืมเธอภาพเก่าที่ย้อนมา จุดจบที่น้ำตา และรักที่ยังไม่เคยจางหาย แม้ว่าวันนี้ เธอจะอยู่แสนไกล แต่ความทรงจำดีๆนั้นไม่เคยจางหายตราบที่ดาวเต็มฟ้าเธอยังคงวนเวียนในหัวใจ หลับให้สบายสักวันคงพบกัน สุดที่รัก
น้องซุปนี่เคยมาแข่งขันแล้วครั้งตอนนั้นเข้ามาที่ถึงรอบนี้นะครับถึงครับกลับมาคราวนี้หนักแน่นเพิ่มขึ้นนะฟังคำแนะนำครับ
ชอบในเรื่องของเวลาที่เขาพูดเสียงเขาบี้ๆเนาะแต่เวลาที่เขาร้องนี่เต็มเสียงนะคือด้วยความที่ว่าเขาเปิดคำดีค่อนข้างดีแต่จะเสียสองเรื่องในเรื่องของส่วนของคำยังไม่หนึบกับจังหวะค่ะถ้าตรงนี้ส่วนของเรานี่ปึ๊กขึ้นหรือว่าจับส่วนกีตาร์ได้ชัดเจนขึ้นจะเพราะขึ้น
แต่ที่พี่ชอบคือความเต็มที่ความรู้สึกว่าเราแบบออกไปแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ยนี่มันตั้งใจมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยรู้สึกว่าเป็นร็อกด้วยนะฮะแล้วก็เราต้องทำการบ้านในการฟังว่าเฮ้ยต้องหายใจตรงไหนมันถึงจะมีแรงต่อไปเพราะว่าออกไปกลางๆท่อนหรือปลายๆท่อนเราจะเหนื่อยฟังเสียงเหมือนเหนื่อย
ดูจากลีลาของน้องซุปแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าลีลาสมัยใหม่เป็นลีลาของเด็ก in trend สมัยนี้ซึ่งเป็นสมัยเดียวกับเรา
โอ้โห
เราจะเป็นลีลาสมัยนี้ไม่ต้องมา step เพื่อเต้น1 2 3หมุนอะไรนี่มัน feel feel ใช่ไหมอารมณ์ feel feel ซึ่งอย่างนี้มันมาจากใจคนดูรับรู้ได้จริงไหมจริง
ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องซุปพักก่อนนะครับขอบคุณน้องซุปมากเลย